สบายดี
มามาพี่น้อง เอิญนะนาน
มายัง
สาวนางมากินน้ำอืมมากินน้ำกัน
ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์อีเถ่าซื้อเบียร์กูกินเนี่ย
อืม
สู้กินอันนั้นสู้ค่ะ
มันเงินกูยัง เงินติดหนีค่ะ
สนาม
หนีอะไรนี่เฮ้ย อะไรหืม
มาเลยพี่น้องเด้อกินน้ำกันหลายคนมันจังแซ่บเงินเฮงนะเสียนฮะถึกเลข
ไม่ยังก็จะมา ใช่บ่จะถึงเลขจะพันเลย
อืม ถึกเลขหาพันกีบ
แม่
อ่า
แม่ เราไปซื้อขนมมาโจกเอาเงินให้เจ็ดพันเราไปซื้อขนมสี่พันได้สองสองเท่าไหร่
ถึงเรื่องไป
นี่ค่ะเออ
อืมปากเป็น
บอก เออก็แม่นอย่าฝาก
กินมักลำไยถาพี่น้อง
ตุ้ง
มันคลายเครื่องบ่เนี่ย
อืมหมูเย่
ขายเครื่องเราเห็นอยู่
อืม
เอาคลายเครื่องแล้วบ่
เอาไปซื้อ
เงินไอคูนนะคะเครื่อง
คลายเครื่องแล้วบ่
อืมนั่นแหละนะเราเกาะมาเนาะ
แต่
บ่ฮู้นะกูก็ยังบ่ได้ไกลทางนั้นจักเทื่อ
เขา เขาไปได้ไปซื้อขนมเหลืออีป้าให้เจ็ดพัน
แม่ยังไปชื่อนะ
ไกลเครื่องบ่
ซื้อขนมสี่พัน
มันบ่ได้ไปไทยแล้วบ่
ตอนตอนเราไปซื้อ
นะ
มันอย่าไปไทยแล้วบ่
ตอนเราไปเอาหมาลำไย
อ๋อสะออนจะปรุงเนี่ยจะกินเบิดนะฮะแก้ว
แล้วหมากันนั้นบัก
คือว่า
มันได้
ลาย
เอ้า
ได้ยินอัน
เนาะ
ได้ยินอันนั้น
ห้าหกคนนี่มันก็แม่นเบิดถ้วยเดียวนี่
บ่
ได้ยินอยู่แว่วๆ
แม่ แม่เขาจะเอา
โอ้ย
กดระบบพี่น้อง โอ้ยกำลังกำลังกำลังอดใจรอ
เอ้ย
อีกจักน้อย
เอาไปให้แม่แม่
โอ้ย
แขนดำ
อืมเอาใจร้ายยังไม่ถูกศพหนึ่งคน
บ่กินก็ได้
อืม
กินบ่เบิด
อืม
คนเก่านี่
เอาบ่กินข้าว
ชม เนี่ยมัน
ไปกินข้าวกับมันดอก
เออ นี่นะตักเอาออกไป
เขาสิปิ้งกับไอ้บิ๊ก
มันลำไยเขาเออจันพาขาดเป็นตัวใหญ่เกดเอ้ย
บิ๊กปิ้งมันดอกปะ
ขากเอลี
บิ๊กปิ้งมันดอกปะ
ในสวนเขาฮะ
อืม
อันนี้ก็มาหลอกขาย กูก็จำเป็นซื้อ
ใคร
อืมเฮ้ยเดี๋ยวที่พัน
บิ๊ก
ใคร
แม่อีนางน้อยสองมาดพู้น
ปิ้งฮอนดอกปะ จะเป็นผู้ส่งไป
คือเท่านั้นแหละอย่าเผ็ดอย่าเผ็ดเนาะเอาหลอกเอาแล้วแล้วก็จะเอาก็ซื้อแล้วนะ
กูก็เลยซื้อ
แม่
แต่จริงมันได้กินอยู่เนาะ
เอาตักเอาไหม
เราจะกินฮอนดอก
อืมมึงตักเอาแจวก่อนพี่น้อง
ฮอนดอกจำแก้วนี่อะไรดังได้
ว้า
อืมมา มาสิตักให้
วหมักหญ้า
อยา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 ยังบ่
พาลูกพา
มาปวดแล้ว
ทันได้
พอแล้วเออเบิ้งเบิ้งสิตักให้
จะกินฮอนดอกกับมึงอ่ะ
หมักหญ้าอื้อหือ
เอาไหน
เอาลูกเอาบ่มันเผ็ดได้สมได้นี่หาเงิน
เอาไหน
นี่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 
นี่สิเอาตัวบ่เผ็ดลูก
เอาไหนนิ่งไหนนิ่ง
อื้อ ลืมเห็น
มันหยัง
อันหัวไอ้นี่
มีบ่ยาแนวอยู่เฮือนยาแนวไปไปติดกะโหลในบ้านเขานี่
เอามาของกูอยู่ในถ้วยเด้อ
แต่พอเขาจะ
บ่มี
แม่มาปวด
หน่อยหนึ่ง
หัวมึงเด้แบ่ง
แล้ว
บ่มี
มาสิ
อืม
อย่าแนวมาถามข่อย เออข่อยสิถามเขาให้
เด็กน้อยเลย
แม่เพิ่น
น้ำลายบ่
อืม
ชุกแล้ว
ถ้าบ่เว้าเพิ่น
ว้าว อย่าพาแม่เฮ็ดให้ลูก
คือบ่โทรบอกข่อยจะข่อยจะมาให้อยู่นา
แม่เฮ็ดให้เด้ออย่าจับเด้อเปื้อนเด้อ
โดยเอาเสียงดำ
เขาฮู้กะโล
ไอ้บู
อืม
คนไทยเซโน
อืมขอให้เขาหน่อยหนึ่งเลยไว้
เอาเสียง
อืมส่ง
เออ
ดำ
สิบพันโถสิบพันเก้าพัน
อ้าวซื้อมามาใส่หมดคือเก่าแล้วบ่ได้ใส่เลยนะ
เฮ้ยหักเมียนจะเฮ็ดไปจังเลย
บอมบาเอาตีนเอาตีนไก่อะ
อย่านะเดียวนะ ตัวพอน
ไม่แม่หัก
ตัวพอนซ้ำนี่ซ้ำ
กลางหัว
เอาจานมาไม่ลูก
เออไปแม่ไปเอาเก็บ
แม่ตักให้
บาดี
จานวิก
เอาไปเอาไหม
โกโกดีโอ้โห
ไม่ถูกห้ามด้วยลูก
นี่
ไม่ถูกวันนี้น้ำพอเควินในทาง
เอาลูกเอาอุ้ยลูกขยะตีนไก่พี่น้องเอ้ย
นี่ฟันโตบอมบัด
น้อยมากินแต่ไก่เอ้า
โกโกดี
เอาเลยบอกเควินเอามาไม่ไม่ถูกค่ะ
บอมบัด
อืมมามาพี่น้องกินทำกันสุกแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออ
ฟดเลยอืมเอาลูกเอากิน
ตักให้หน่อยแม่
เออ แม่ตัก
ได้ไม่บุบ่วงเลยเจ๊
แม่เจ้าคีบให้แม่เจ้าคีบให้ลูก
เอาลูกไม่ถูก
เอาไปนี่เอาไปนี่
มึงจังบรินังได้นี่
อืม
ขึ้นไปกิน
อืม
บ่ได้
นี่กินอยู่นี่ มันสิเปื้อน
อื
มันสิเปื้อน
มเก็บเก็บเลย
มันสิเปื้อนเฮือนแม่เงิน
อืม มาถูให้มันเด้อ
ปะโถ ยตายโลดแม่เงินดูแต่แท้ถู
มาถู มาถูให้มันเด้อ
กูเมื่อยแล้วกูเมื่อยแล้วกูไปทูทุกงานบ่ได้ง่าย
บิ๊กบิ๊กไปเอาจารย์มาอีกลูก เอาจารย์ใหญ่มาให้แม่อีกอันหนึ่ง
กูบ่เอาแล้วกูเมื่อยเฮือนกูปะแล้วนี่แต่วันเช้าร์วันอาทิตย์ละเออกูอยู่เฮือนแล้วกูเห็ดอยู่
เออกินกินแม่กินให้
มึงไปคุดจีดอกมาได้บักหลายนี่สิไอ
อืมได้ใช้จีรอได้ใช้จีรอ
เออ อยู่เฮือนพูด
เออ
ยังไม่ได้เอามากูไปแหวกเฮือนเมาหลาย
เออ อืม
ยังไม่ได้กินบอกกูใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว
อืมกูถ่ายอยู่
ก็มาขั่วแก้มที่จะหน่อย
อืม
โกโก้
เออ
กูกะ
ยังหน่อยมามากัวแก้มกินนี่อิ่มแล้วกัน
ทอดแก้มทอดแก้ม
เอามาได้ไหมเฮ้ย
มาตักเอาไหม
ไม่ใช่จานเอามาให้ลูกเอามาดูสิคีบให้ลูก
นี่นี่นี่คีบใส่กัน
โกโก้ฟันดิเลโดโกโตบอมบัสดี
เด้ เขาไปกินน้ำกันกับบักบิ๊กนะ
อันนี้ข้าวนี่เขาว่า
เออเออเอา
มาใส่แล้วอันนี้
จะกินข้าว
เอา
ให้น้ำทิพย์
เดียวนี่ฮะ
นี่เอาปนกันเลยนี่
อืม
เออใส่คีบเอาเซียว
อืมกินน้ำกันนี่ฮะอ่ะ
เอาพักนี่
อืม
บอม
เด้อใส่ข้าว
ที่กับเขา
บัส
นี่เด้อ
เออเส้นร่อนกับมีด้วยฮะ
โบ โบใช่ชีวิตนะโกโก้ฟันดิเล
มันพงใส่ไพ่เสียเห็ดเนาะ
มันพงบ่มันคือพงลูกพงกระวังลูก
อันนี้อันนี้อ่ะ อ่ะอ่ะ อัน
ให้น้ำทิพย์ก็
ต้องใส่นี่
เอาให้น้ำทิพย์ก็อัน
ไม่ใช่แมว
เออแม่งหนัง
ฉันยังไม่ถูกว่ะ
มันบ่มีแมงกับพุงลูก อันนี้มันบ่แม่นจินดาด
เออ เอานี่ ไว้
เออเออเออให้มันเย็นก่อนลูกพ่อกินไปนี่
พี่มานั่งพี่
กินผู้ใหญ่กิน ไปกินผู้บ่ออกนอกบ่หรือนั่งน้ำแม่
เอามือน่ะซื้อจินดาดมาเด้มันมีแมงกับพุงเด้
ไม่บอ
เออ
กูซื้อมาค่ะ
บ่ไม่บ่ไม่ไม่พูดหัวกระสุนนั่นนี่ฮะเอามาไปบอ
โอ้ยปลาหมึก
กินกัน
คีบมาอีกบัดระบอก
มันจะบอก
เก็บอีกคนละตอน
นี่แน่ไอ้
นี่ได้อ้ายนี่น้องเอาให้นี่มาเอา
เออ มาเอาน้ำนอกไง
นี่
บอเอาเดียวก็พอ
มา
อืม
มามา มา
เอากินแล้วกินแล้วบ่กิน
มาพี่มาพี่มาพี่
อืม
มาพี่
บ่ให้มึงนะอืมให้อ้ายมัน
เอาเมแกจะเอามาให้อ้ายนี่แหล้วเอามา
เออ เอาอ้ายมาบ่เอาเดี๋ยวมันก็บ่ให้มึงแล้วบัดนี้
นั่นดิ อันเดียวอย่าตีกันได้
บ่ตีกันดอกไปกันเลย
อืมแจ่วส้มตำกินไปนั่ง
เอาลงอีกไหมเท่า เอาพักไหม
ใช่
อืมกินลูก
โอ้ย
เสียงดัง
เต้าหู้เฮ้ยโอ้ยเสียดายแจ่วใส่สวนกูได้อุตส่าห์ซื้อมา
เฮ้ย ดัง
อื
แซ่บดอก
ม
ไอ้นี่
มันบ่แม่นจุ่มจีน
แม่นจ้ะไปแจ่วมาจุ่มจำจุ่มเดียวกัน
นั่น
อืม
ต่างแต่
ได้ไหมด้วย
แจ่ว
กินกับข้าวพร้อม
อืมแผ่นเต้าหู้ไอ้นางมันหมักเนาะอืมมึงมาเสร็จบักบักมูบักมีอะนะฮะเก็ตเสร็จหามันมันบ่มาแล้วก็ยาเลย
จะใช้โทรศัพท์
เออบ่ได้เสร็จเลย
หมูสับ
คนน่ะนะฮู้จัก
บิ๊กเลย
อืม
คือเอาโทรศัพท์แม่หน่อยลูก
จนเพราะว่าสวนแล้วผัดบ่มาเหลือแต่เจลเด้
เอ๊ะ
หมูฮะ
เอาเพชรได้ใช้
หมูกระเทือนนั่นละ
เอาก็มีน้ำหาปู
อ้าวน้ำกระบีให้น้องเนาะ
หมดเลย
มดกระแสไหมเฮ้ย
ไปแสนไหม
อืมแซ่แล้วเจ้าราคากินละ
จะหน่อยจะหน่อยแล้ว
ไปลูก
ไปบีบจากว่าบินเอ้ยลูกบีบเธอดูมันก่อน
บอบีบกับบยุ
บิ๊ก บีบน้ำให้ทุกนะฮะ
เรื่องนะลูก
ให้พญาเจ้านั่นลูก
อือฮึ
สู้อยู่นำกันเบิดมือสู้เห็ดหยัง
นี่
จากเขาหลิน เขาใส่หลอก ห้องเขาเดือนที่หนึ่งเขาบริคารเด้อ
กูนะบอกเขาบ่ให้ออกมาแต่เฮือน
อืม
อืม
ให้เขาจับไป
เขาก็ลิ้นส่งไอ้น้องเขาเอออะเอออะอยู่ มาหาคอยกับเห็นอ้าว
เต้าหู้นี่ก็แซ่บเลยพี่น้องคอยมากินเต้าหู้เลย
ฮัลโหล มาเด้อ มาเด้อแม่
มานะแม่ โอเค
เออเออเออกำลังลงมือ
มาไวๆกำลังลงมือ
นี่ค่ะเพื่อนอยู่ใส่
เออ
เพื่อนอยู่ใส่
อยู่หันแหละ โอ้ย
อืม
โล
ไอ้ของกู เอาของกู
เพื่อนอยู่ใส่โต
อืม เรามาสั่งหอนี่เด้ไอเตอร์นี่เด้
อีหำยาว
นี่หางยาว
ของกู
อืม
ของกู ของกู
อ่าอย่าเฮ็ดอันนั้นลูก
อืม อืมกิน
กินน้ำกัน
อืม
อีหยัง
มาเอาเห็ดมาเอา
มึงไปกินบะเต้าหู้ฮะ
โอ้ยเห็ดหอม
แม่แม่เอาเห็ด
เอาใคร บอกกินมันหมดก่อนนี่
เห็ดแล้วเห็ดแล้ว
กินมันหมดกินบ่อันนี้ค่ะ
อย่าได้เรื่อง อืมแจ่วบะเผ็ดลูกเกด
อ๋อ
มันตั้งแจ่วโฉม
พูดน้อยกิน
อืม
แล้วคือบ่พดบ่เผ็ดหยังบ่
จักบัดนี้
อู้เปิดค่อยคอยเลยเปิดแห้งๆมันเป็นอะไรบิดจำเลยค่ะ
จังได้คือบัดจำเลย โอ้ยอยากให้มันผดบ่งๆนะโจอัดอีกดู
นี่ผาหมอนตู
อยากให้มันผดบ่งบ่งบ่งนะพี่น้องอันมันก่อน มันบกฝดแล้วคือบกขักอืม
อืมมึงไปยังอืม
หืม
แม่เอาเห็ดเอาเห็ดมาให้ด้วยแม่
กินนุ่งอีกการไว้เลยอืม
แม่เอาเห็ดเค็มมา
อืมคือมักเนี่ย
อืม
เลยแม่
เอาเอาเอา
เห็ดเค็ม
เห็ดเข็มในใสยังไม่พอจะสุก
มันเค็มสองสามตอนอืมมันเอาหลายเฮ็ดนะ
ใช่ไหม
เอาแต่ซุ่มนี่ขีดสิบห้าพันพี่น้องปล่อยซื้อเมื่อเท่าไหร่สองแสนปลายได้นี่แล้วก็ซื้ออันนี้เพิ่มอีกเมื่อสามแสนปลาย
เออให้มีกับซุปเปอร์ซื้อก่อนเฮ้ย
มันหาร้อยบาทอืม
เออ
เมืองนครก็ซื้อเนาะ
มันถึกเลข
สินดาดเฮ้ย
เจ้าเล็กน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย
มันถึกเลข น้อยหนึ่ง
พอได้แก้
เรียกเสี่ยวเรียกน้องเถิดเถิด
อืมเอาไป
อ่ะ
อืมบักหัวลงมาอืมหยกอะ
หมดเลย
เอากินน้ำเบิดเลยได้
กินหรอก อืมกินหรอกกินได้อ่าตอนมีบกขีบกินนะซู
บอกว่าด่าปากมันใหญ่ที่มันจะ
อืม
เป่าเต้เหรอ
บุก
เป่าติ้วเป่าเป่า
มันกินบ่ได้บ่จากชุมนี่คาลัมบ่มาพี่
อืม
โอ้ยนี่
เอาเบิดเอาเบิด
ยำคาลัมตอนมา
นี่นี่นี่ขี้กิน
เอาเอาไปเบิดเลยบัดนี้เอาไปเบิดเอาไปเบิด
โอ้ย
มันอยาก
เหลือ
มันอยากให้อย่างนี้แก
ป้าอะไรลูกอะไรกิน
อืมอืม
มาไว้ให้แล้วกินแล้วลูกอืม
ลูก ป้าไว้ให้เดี๋ยวเจ้ากินเออ
มือหนังมันก็ยังไงเนาะมันเนี่ยไปเลือกแบบนี้
มากินน้ำ
อืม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 
เบิดเลยนะ
บีบอีกที
อืมอืมไปลูกอืมอืมลูกก็เห็นแล้ว
ป้าตัวหานิ้ว
ปลาตกเฮ็ดเฮ็ดน้ำยังบ่ทันอาบ เมื่อจะสิอาบน้ำโจใจไฟดูกันโจ
เลย
อืม
ดีดีดีลูก
ก็มืดมืดเลย
อีปาเอาฮอนดอกแดงออกไปแส่
อืมเอามาใส่เล็กน้อย
เอามาดอกเหลือง
อืม
น่าน่าน่า
ได้แล้ว สองสามอัน
เรื่องมันเอาจัง
ดอกแดงบ่
เอาปลานั่นแล้วลูกแม่ขี้มาเองเนาะ
อืมเอาไปรถ
บิ๊ก
อืม
ดอกเดืองก็ยังไงเดียว
บิ๊กมึงมาโทรหาพ่อแม็กมึงพ่อแม็กขอตังค์หน่อยสิ เออ สลัดแน่
เจ้าถูก
อ้าวยัวเอาละวะบอกไรเถื่อละบักอันนี้
บิ๊กโลเลย
เราไข่เราบ่สบาย
อืมร้านมากอืม
สลัดที่พ่อแม็ก
โอเคน้ำกิ้งละอมเอ้ยเดี๋ยวเบิ้ล
อืมใจ กดแล้ว
กำลัง
ให้มันบอกบอกบอกกันเนาะ
เออลืม
ให้มันให้มันผดบอกบอกกับขัดมันยังขัด
เอาอีก
จะหน่อยลูกมันยังบ่ทันสุก
เอาอย่าง เอาตัวไหน
ก็ยัง
เดี๋ยวนะอืมอืม
โอ้ยสุกสุกกิน
อืมลูกขอมาเฮ็ดบ้ง
จีเราก็มันใหญ่โพด
อืมนี่แหละ
ฮัลโหล
เต็มปากเต็มคำ
แซ่ไปหันน่ะเฮ้ยรถสเล้งแล้วมันน้ำนั่นจะเอาออก
เจ้า
มันโฟดคักๆก่อนอืม
มาจังมา เด้เสียงออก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 
หืมว่าดีๆฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้า
เป็นยัง
ไอ้โทรกลับ เป็น
เฮ้ยไปซื้อของอยู่
อืมว่าดี
ภาษาไทยเลยบีกันหวัดดีครับ
ว่าบ่นางไปอยู่ไทย
ๆสามอีสาน
อืม
เป็นอะไรคือเกิดเชื้อเกิดเชื้อบ่อยากปบมาพี่บ่
อืมเราอยากมาแหละ
แม่คิดถึงนะ
ก็ตีกันกันใจแดงคือ
ซื้ออีอุ่นแหละ
โอ้โหครับเลย
เขาอิ่มเหมือนกันแบบนั้นเอามาอืม
เอามาเลย
อืม
อืมมาทิมลงนี่อีก
หืม
นี่นะปานนี่มึงไง
ไปร้านเฮ็ดนะก็ยังบ่สุกนะตัวนี้อะสุกนะจะหัวบ่ลูก
อืม
มา
เท่าไหร่
มันเดี๋ยว
อีหียาว
โอ้ย
มาเลยอยู่นี่ก็มีบองสาก
มาทากพี่ มาทากพี่
ไม่ใช่เข้าห้องงานยะสุบอก
มีมาทะเลเอารุ่นใดห้าเก้าบ่
บิ๊กตากไอ้เด้อโทรศัพท์นะบิ๊ก
เขาบอกเอิ้นกินอะแลนข้าวอีอะนี่
อืม
เอิ้นเด้าละฮิเผ็ดมึงน่ะ
มามาอาจารย์มามา
บิ๊ก
เออเดี๋ยวไม่เอาให้เนี่ยมา
ส่วนโทรศัพท์
อืมอืมมามานั่งกินน้ำกันดิอยากมา นั่งระฆังโอเกตนี่
เอาคุณไปให้อ่านเลย
อืมเดี๋ยวไปจะเอาอืมแซ่บแซ่บพี่น้อง มานั่ง โจเอาออก
ไม่ใช่หูน้อยอ่ะ
กระซามพักนี่เอาตังมา
หูน้อยมีบ่หูน้อย
อันดี
นั่ง
หูน้อยมีแต่หูใหญ่
เจวฮันนี่
นะแก้บ่แก้บ่
อืมเจวในกวดนะ เอา
อืม
เอ้ยตายห่าขับตีนโอ๊ย
เก๋
อ่ะยังต้มเต็มหม้ออยู่ยังบ่ได้ส่งเลย
มันได้ไปมือไปขอดหูกับอีพรตกมาลอกปอกแปลกเขาว่าแบตเที่ยวดับเที่ยวเปิดเจ้าเฮาลินเพิ่นดินเพิ่นจะเบิดอะไรเหรอแน่คิดว่าสิบ่ได้ ลิ้นจะเพิ่นบ่ย่างจักดี
ว้าวงานสดเนาะแก
มันสิว่าแก่ๆเฮากินบ่เป็นเฮายังอยากหลับอยู่เลยนี่
เออให้มันปลดผ้าก็แกให้มันแบบบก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 อะนะ
เออ หนีบมันลงก่อน
อืมเอาอีกจักสองสามนาทีอืม
ใส่ละใส่สาหูน้อย
บ่มีหูน้อย
เอา
อ้าวคันซ่อมใจตั้งแต่อยู่โรงงานพู้น4%
อืมขอว่าลืมซื้อมาวะเลือกใบนี่ค่ะมันเจ้าวะ
อืม
อืม
อืมมันหลายหน่วยแฮะ
เอ้าก็ยังว่าจมอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
ก็ใส่แล้วกันก่อน
เอ้าก็ตัวนั้นแหละจะว่าใส่มันเบิดแบตแล้วมันมันสากมันจั่งได้
อ่า sorry sorry อ่ะเจ้าหน่อยแม่ตั้งให้มา
มันหมักกินกัน
อืมกินแท้กินหวานเลยแต่หูนะกิน
อีจีนคือ
เขา
จาก
กัน
สิบนิ้ว
กะแลมเกตจากน้ำซา
สิบนิ้วเลยบัดนี้ป้าโต
จีน
เควินครับบ่
เอ็ม
ผู้ดีนะซื้อให้บุญมาบุญมีคนละจอก
กิน
บุญมาบุญมีใจ
เงินเฮง เอาลูกไอ้พ้น
อืม
คนละสิบพันกะแลมกะ
ป้าบุญมาบุญมี
เออ บุญมาบุญมีนะ
อืม
เออเอาอีกกระทามาสู้กับลูก กินแล้วก็เจ็บท้องแล้วพักกันเจ็บท้องแล้ว
อยู่มานั่งนะมานั่ง
อืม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 
ใส่จอกมึงก็เอาออกมาเนี่ยไม่จอกกะ
เอาบันนี้คักแล้ว
อืมปลาลูก
บีบน้ำใส่แน่
ยิบนะมิน
อืม
เอาเอาเอากินเมื่อ
เอายัง
อื
กี้นี่
เงินขี้ไม่ร้านเงินมายัง
มกุ้งสุกแล้ว
เอาแบบใดลูกเต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้บ่
สุกแล้วบ่
ตัวนี้
แผ่นโต๊ะแผ่นตัวยังค่ะ
ใช่
สุกแล้วกุ้งนี่
มันยัง
กุ้งนี่
ดูนะกินแล้วนะดิบก็ยังกิน
ดิบไปยังกิน
อืม
ปิ๊บ
กุ้งดิบก็ยังกิน
อืม
อ้าตัวกันได้ละบาดนี้
ไปสองตัว อืม
แต่น้ำปลายังกินเนาะ
เนาะ อืม
อืม
เห็นแบบแบบบริตัดเลยนะเธอเบิ่งผูกตอน อลังการ
นะลูกไปเอาด้วยจอกมึง
อีปลาลูกเอาจอกแล้วแม่ชูบทรงบ่มิน
เออเออตายตาย ส่งยัง
อ่าตรงทอง
ครับ
อืม
ป้าคือตอนยาว
เออหนาบ่ได้ตัด
อย่าดิ
โอ้ยจะจมนะหิมแห่รอด
เลย
ตัวตุ๊กก็มี
กินทอดอีกแล้วเป็นกินบ่ได้อีก
ปาเกตกูรู้สึกว่ากินทอมกูรู้สึกเกต
เออเป็นจัง
ตายแล้วกู
เออตายแล้วบ่
เป็นอย่างนี้กูบ่ได้กินทอมบ่ได้กินทอมลายวะ
อืม
มื้อนี้ว่าสิบ่กินนะ เอาเห็ดเวียกก็คือแบบเอาแล้วตายโลด
ให้มันเมื่อยกินข้าวบ่ได้กินข้าวจัก
เด้ เฮาเล่นจะสิรับอยู่ข้านจัก
จักแหลกูผัดว่าย่านเป็นอย่างกูเททอมลาย
โอ้ยบ่มีไผสิบ่รับอยู่จัก
อืม
อีตลอดมึง
จักเฮ็ดงบงบ
กูเห็นแต่ละหนังอิงเลย มันเฮียแล้ว
มันคือ มันคือจักแหละ
เอากูเป็นขึ้นจักบ้าบอกกับปัดลงจักเฮียอืมมันเฮียย่าเฮีย
เอามาไม่จัก เอาไม่จักเฮ้ย
เรานอน
นะ นั่งเดี๋ยวมันบ่เฮียจักเถื่อแบบมันเฮียปะเขาเอิดบัดในตาลอยเลยใครแต่กูกินสติ้งมือนี่ฮะยายเองว่ะสติ้งเงินว่ะ
อืม
อืม
นางเอาบ่เฮ็ดในโลก
กินสติ้งน้ำยายเอง
อีมี่ อีมี่ก็ได้เดือนหนึ่งหกล้านเนาะ
ใส่เอง ใส่ยายเองผักซื้อเด้อ
เออ มันอยู่สางผลิตเนาะ
ของเงาอันเด้อกินสติ้งว่ะ
อืม
จอกจอกผู้
โบอยากนอนเลยกินสติ้ง
เออ
มันยังวะ
โบหาวเลย
คือว่า พิษกันด้วยกระถึกอยู่ผู้หญิงอะค่ะ
ไผ
แต่ตัวตุยๆอยู่จักเฮาหั่นแหละ
ไผวะ
ใครวะ
อืม
หึ
เป็นหยัง
ยังยังจมให้คนซื้ออีหยังเกาะ
ซื้อยัง
อืมเขานั่นแหละ
ซื้อซื้อร้อยร้อยนี่แหละ
อืม
ไผวะ
เออเอ้ยแหละ
อืม
มันบอกเอ้ยแหละรถกันมาลอยๆลอยๆนะ
เอ้ยลอยหรือเอ้ยแหล่จมนะ
พูดตุ้ยตุ้ยยังจมให้คนซื้อร้อย
อืมนี่แหละ
อืม
อีเล่สัตว์จม
ปะชบได้แหละฮะ
บ่หนา
ตาโลโลครับบ่
บ่คนตุ้ยตุ้ย
คน
คนว่าแหวะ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 ฮะ
อืมบ่คนหนาบ่รับแขกดอก
ตาสวดๆนะฮะ
อืม
คนหนาบ่รับแขกเลยโจ
อยู่ในห้องการบะ
อืม
บ่หนาก็อยู่จักเฮาดิ
จักจักบักเป่าฮะ
จักตัวใด
จักเป๋าเป๋าขาวฮะ
เออเออ เป่าหั่นละ
มันมายืนนะฮะนั่นแหละอีแหละ
ก็มีแต่เอ้ยแหล่ก็บ่ลอยแล้วอืมเนี่ย
คนเห็ดน้ำคุณภาพฮะ
จมข่อยบ่จัก
จงมึงเห็นหยัง
ฮะ
มึงเห็นหยังผิด
เฮ้ยน้องแม่นบ่จมคนซื้อร้อยแม่นจมคนซื้อมิ้นบ่
อืมซื้อร้อย
อ้าว
บอกว่าอีหยังเกาะ
หูมึงก็ดีเนาะ
เอ้าบ่ได้จะได้ยืนฟัง
เว้าดูเว้าดูเว้าดู
คือว่าเราเก่งแนวนั้นแนวนี้นี่แหละ แล้วบ่ทันได้เป็นพนักงานน่ะว่าร้อยฮะ
บ่แล้วหัวหน้าได้นะฮะ
หัวหน้าไปแล้วนะแล้ว
อีนี่มึงบ่ฮู้จักหยังแล้ว
แม่นบ่
มึงผิดคนเหรอบ่จัก
บ่นะจมให้คน
เจอแล้ว
อีนี่
ซื้อร้อยหันว่า
บ่อย่าจมใส่คนซื้อข่อยนี่แหละ
บอกว่าอั่น
อืมอืมว่ามา
บอกว่าอั่นคือว่าอิหยังเกาะอิหยังก็มีแต่ว่าเป็นเป็นว่าไปบอกว่าบอกผู้ใดดอกบ่เด็กน้อยมาใหม่ว่าเจ้าอย่าสิเฮ็ดคือเจ้าเป็นหลายว่าจั่งใดเขาสิใช้เจ้าหลายอิหยังนี่แหละ
เออ
มาแล้วก็เลย
ประมาณนี้แหละ
คำคนเก่งนะแม่นอันนั้นสาวนางสาวนางเก่งแล้วแหละจากนั้นจากนี้อยู่
อืมแล้วว่าอั่นคนซื้อร้อย
เราเป็นมา
คนซื้อร้อยก็บ่เอาหั้นนะว่าคนซื้อร้อยหั้นก็บ่เอาบ่เอานางอันหนึ่งหั้น
เออบ่
จักบ่เอาไผแหละ
เอาข่อยนี่บ่จัก
จักแหล้ว
เออเพิ่นไปเว้าบ่เออ อืม
ว่าอั่นว่ามีผู้หนึ่งหั้นบอกเด็กน้อยหั้นนะว่าเจ้าอย่าเฮ็ดคือเป็นหลาย อั่นเจ้าเฮ็ดคือเป็นหลายหั้นเขาสิใช้เจ้าดุว่ะ
อืม
แล้วก็ผู้ผู้บอกผู้บอกอีนั่นหั้นก็บ่ทันได้บ่ทันได้เป็นพนักงานดอก
อืมมีแต่สามคนนั่นแหละบ่ได้เป็นพนักงานมีแต่ข่อยแล้วกับ
เออ
สาวพรสาวนางสามคนมาเท่านั้น
ตามคนเขาละ
เหลือแต่เขาเป็นพนักงานมาแล้วหัวหน้า
อืม มีผู้หนึ่งนะแล้วมักนุ่งโสร่งหัดๆดอก
สาวนาง
อี
ใส่ต่างคำดอก
สาวพร
อืมย่างไป
มันบ่ได้มัก
ใครตั้งคำสาวพร
ย่างมา
บ่ได้มักนุ่งทรงหัดอีนะคะ
สาวพร
สาวพรสมัครสายตามคำ
จะจอยใครตั้งคำสาวพรจะตุ้ยอวบๆไปสาวนางแล้วก็ข่อย
อืม บ่นะจ้อยกว่าเจ้าอีกพู้นน่ะฮะ
อืมสาวพร
ผู้ละเว้าใส่ฮะ
สาวพร
อืม เห็นเบซกเบคางใส่กันอยู่
อืม
อืม
ก็ไป
บ่ถือกันนะ
คือเขาถือกันแบบ
คือไปนำกัน
ไว้
แหลบแบบแหลบอยู่
เด้
จักแหล้ว
คือไปนำกันเนาะอีนางกับเอ้ยแหล่เนาะ
แล้วก็มี แล้วก็มีมีนางมีอีนายอีกผู้หนึ่งตุ้ยๆนะก็บ่แม่นนายดอกอะส่ำประมาณรุ่น 30ปลายนี่แหละ
เออเออ
แล้วก็มาเว้ากับเอื้อยน่ะหั้นแหละ กับเอื้อยตัวอยู่จักเราหั้น
เออเออสืบมาสืบมามาอื่นฟังมาอีก
อืม
เดี๋ยวขอยสิเก็บเมียนเบา
บ่จักชื่อเอาสิถามชื่อเขาเจ้า
มึงก็ถ่ายหูมา
บ่
โอ้
เออเขาเลย
ก็สิมีเวลาเบิ่งไปจับโทรศัพท์หนึ่งเป๋าก็ยังเว้า
เอามึงก็รักบ่ทางข้างหน้อยหนึ่งเฮาก็ฮู้คนเฮาฮู้แล้ว
เออ
อืม
เฮาอยากฮู้ว่าเว้าถึงไผแท้นะ
เอาพอแล้วพอแล้ว
บางเทื่อ
อืม
เว้าถึงเฮาเฮาก็จึงมีก็ขอเว้า
เราบ่จักชื่อเขาเจ้าซ้ำ
คนตุยๆดำๆมีสองคน คนตุยๆกว่าผู้หนึ่งฮะสื่อคือแหล่
เจ้าย่างไปเบิ่งโลดนะอยู่จักเราหั้น
เออมีแต่เอ้ยแหล่กับเอ้ยลอยมาตอนนั้น
อีหยังต้นที่ชวนบ่
มีผู้เดียวหั้นแหละอยู่จักเราหั้น
จ้า เออเออ
อะไรนี่แม่ตัวนี้
มิ้นบีบน้ำกูอันนี้เย็นน้ำกูกินหน่อย
ยังบ่ได้กลับ
ระหว่างนั้นนี่แหละคือแบบ
อายไปซื้อหยัง
นั่งร้อยกับว่าบ่เอาว่ะ
อืมแค่บ่เอาแล้วข่อย เขาส่งข่อยลงสางตี ก็ย้อนเอ้ยแหละกับเอ้ยลอยหั่นแหละ
บ่
เออ แล้วแม่นข่อยก็เว้าไปนะคะบ่ได้เอ่ยชื่อแล้วบ่บ่ต้องซีเรียส
แก๊ก มากินกับหมู
มื้อนะเราไปเราซื้ออยู่ใช้หน้าอะไรผม
เอ้หมูกูไปกินเบียร์อยู่นู่นน่ะเหรอ
ตัวเขาว่าอืม
จากแหละมึงเถอะข่อยย่างไปกับข่อยมักย่างไปกับสาวนาง
มึงส่งหันหัดอืม
เพื่อนน้องสาว
ใด
บอก
เรา
เออ
มันอยากผู้เดียว
อันนี้น้องเคยเราอันนั้นหมู่
เออเออเออยาแล้วซะ
อันนี้ลูกสาว
แต่ก็มีคนในจักรเข้ามาไปหยอกเราแล้วก็คนงามๆเนี่ยดอก
อืมอืม
อันนะฮะ
เอาพักลง
ไหน
ห่างหน
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อไป
อืมกุ้งเราก็บอกเอาปลากระลายนะกุ้ง
ห้องไหม มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวตัดตัดตัด
มื้อนี้คอยเลี้ยงแฟนเจ้ามื้อหน้าแฟนเจ้าเลี้ยงคอยเด้อ
มื้อนี้หมูเลี้ยง
มาจ้ามาจ้า
มันยังคือว่าไว้ว่าแต่ไปตลาด
เอาไปซื้ออยู่ไปหับลูกอยู่โรงเรียนแล้วก็มาเลย
หมูเลี้ยงจ้า
อืมไปเอาลงหมดไหมเฮ้ยตอนนี้ใช่ตานางฮอนดอก
อืมจะยายเลย
เออร่อนดำเด้เอาลงเลยโจพาจะกินกันกินนำกันหน่อยหลายก็กินนำกันพี่น้องอืมอิ่มละ
เว้าดีๆเด้อบิ๊ก บิ๊ก
โอเค
บิ๊ก
เอาเอาไปไปไป
บิ๊ก
อืม
ลงดีๆเด้อ
อืม
อืมเหรอ
หรือบังโจ
อ่ะอ่ะหยิบจุ
ลูกขออิ่มแล้วพี่น้อง
ลงดีๆเด้อ
เอาเก็บของว่าเนี่ย
ใส่ได้แล้วบัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้ได้พี่น้องเด้อแซ่บหลาย
กำลังสิให้เอซื้อให้ใหม่
ขอบใจละลายแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายมาลูก
หัวเลย
ไป.